หลายคนบอกว่าแหมเดือนกันยายนเมื่อไหร่จะจบสักทีนึงแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะเวลาที่หุ้นปรับลงมา มันมักจะมีต้องบอกว่ามันมักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอเพราะบางทีเราอยากซื้อหุ้นตัวนี้นะแต่บางทีมันไปไกลเกินจุดที่เราอยากซื้อไปเราก็ไม่ซื้ออยู่ดีพอณวันนี้มันลงมาใกล้ๆกับจุดที่เราอยากซื้อเอาเราต่อรอง แต่อยากรู้ต้องทำการบ้านก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วในเดือนกันยายนหรือว่าใน30วันทำการย้อนหลังเนี่ยหุ้นที่มันขึ้นไปในเปอร์เซ็นต์สูงสุดอ่ะมันมีตัวไหนบ้างหรือว่าลงมาในเปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุดมันมีตัวไหนบ้างแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปส่องกันอีกทีนึงว่าใช่หุ้นเป้าหมายที่เราจะเก็บในรอบนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงมีวิธีการสแกนยังไงนะคะพูดคุยกันกับคุณยิ้มสุภาพงษ์เกตค่ะคุณยิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณจอยครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะคุณยิ้มจั่วหัวมาบอกว่าอยากรู้ว่า30วันหุ้นที่เปอร์เซ็นต์บวกลบเนี่ยมากสุดจริงๆแล้วอยากทำการบ้านตัวนี้พอดีนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปในหัวข้อที่เราเคยคุยกันกับคุณยิ้มเรื่องของ Sell in May มันใกล้แล้วนะมันใกล้จะกลับมาถึงรอบที่มันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องทำการบ้านล่วงหน้าแต่เราจะมีวิธีการสแกนยังไงคะคุณยิ้ม
ครับ ตัวนี้จริงๆมันมีคำสั่งสแกนอยู่นะครับ แต่มันจะอยู่ข้างในนิดนึง แล้วก็วิธีการ สแกนนะครับ ก็มีสำหรับหลายวัตถุประสงค์ด้วยกัน แล้วแต่สไตล์นักลงทุน แต่ว่า มาดูก่อนนะครับว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับ ก็มาที่ตัวสแกนก่อน แล้วก็ total scan แล้วก็มาที่ condition ครับ แล้วก็เคลียร์ ที่ติดมากับโปรแกรมออกก่อน ทีนี้ให้มาที่ valuation ตรงนี้ ทีนี้เราต้องการ จะทราบว่า 30 วันนี้เนี่ย มีหุ้นที่ ขึ้นเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าใน SET100นะครับ แบบนี้เราก็ทำได้ ถ้าท่านที่ใช้เวอร์ชั่นฟรีอะครับ จะมี 30 วันให้อยู่แล้ว นี้ครับ ทีนี้เราก็ บางคนบอกว่า อยากให้โปรแกรมเนี่ยหาหุ้นที่ 30 วันทำการที่ผ่านมาเนี่ย ราคาขึ้นมา 5% ตัวจาก 30 วันก่อนโน้นก็พิมพ์ไปเลยครับ เห็นไหมครับ จะพิมพ์ 5 ก็ได้ จะพิมพ์ 10 ก็ได้ ได้หมด แล้วแต่วัตถุประสงค์ อันนี้สมมุติผมเอา 5 นะครับ ก็กดเข้าไป มันก็จะขึ้นว่า percent price up in 30 days มากกว่า 5 นี่นะครับ ก็กดสแกน ใน SET100นะครับ ใน SET100ก็กดสแกน นี่ครับ พอได้ปุ๊บ เราก็สามารถ ซอสได้ด้วย กดซอสตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเลยว่า ตัวไหนขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ในรอบ 30 วัน นี่ครับ อันนี้ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์นะครับ แล้วแต่วัตถุประสงค์ ก็เอาขึ้นมาดู บางท่านก็บอกว่าอยากจะให้มันเพิ่งขึ้นมา 5 วัน 5%อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือน sideway แล้วกำลังกระชากขึ้นแบบนี้ ดังนั้นมันเป็นโปรแกรมฟรีที่มีนะครับ แต่มันอยู่ข้างในนิดนึง
อืม
มีอีกหนึ่งวิธีนะครับ มีอีกหนึ่งวิธีก็คืออยากรู้ว่าหุ้นตัวไหนบวก หุ้นตัวไหนบวก ก็เปอร์เซ็นต์ change มากกว่า 0 จุดเอาเป็นว่า 0.001 แบบนี้ แล้วก็กด add new condition เข้าไป ก็จะเป็นเราจะหาหุ้นที่เปอร์เซ็นต์ change เนี่ยมันเป็นบวกแล้วก็อยู่ในเซ็ต100นี่ครับ พอกดเข้าไปก็กดสแกน ได้มาปุ๊บก็ซอสนิดนึง เห็นไหมครับ ก็ได้แล้วครับว่า มีบวกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงแบบนี้ครับ ขอโทษครับ อีกที ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ change อันนี้เปอร์เซ็นต์ price up นี่ครับ อันนี้ต้องเป็นใน 30 วัน นี่ได้ละเปอร์เซ็นต์ price up ใน 30 วันเนี่ย ตัวไหนบ้างที่เป็นบวก แล้วก็บวกกี่เปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ก็ซอสขึ้นมาเลย ดังนั้นตรงนี้เราก็จะเห็นว่า BCH ก็ 30 วันมาเนี่ยเขาบวก 1% เห็นไหมครับ แล้วก็ทรงเราก็จะเห็นว่า อ๋อ มันอย่างนี้นี่นะ แบบนี้ครับ ก็จะเป็นตีออกข้างไปรอทะลุอย่างนี้ ถ้าตลาดดีแบบนี้ครับ ใช้ได้หลายวัตถุประสงค์นะครับ อันนี้ก็ไล่เขาก็จะไล่มาครับในเซ็ต100มีบวกกี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้มีติดลบด้วยนะครับ มีติดลบด้วยร่วงลงกี่เปอร์เซ็นต์ ก็มาที่ valuation แล้วก็เปอร์เซ็นต์ price down นี่ครับใน 30 วันร่วงเท่าไหร่ก็เราทำเป็นซอสเลยนะครับ 0.0001 นี่เปอร์เซ็นต์ price down ใน 30 วัน ก็กดในเซ็ต100นะครับ ก็กดสแกนมา เห็นไหมครับ ก็จะมีตัวนี้ ที่ใน 30 วันเนี่ยร่วงมากี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้ ถ้าเยอะๆหน่อยก็คือ ก็จะเอาไว้หาตัว bullish divergence ไงครับเนี่ยที่ร่วงมาเยอะๆใน 30 วันเนี่ยอย่างเช่นสมมุตินะครับสเต็ก ร่วงมาประมาณ 15.9% ก็ไปหา bullish divergence ดังนั้นมันมีหลายวัตถุประสงค์ แต่ว่า สำหรับการบรรยายวันนี้ก็คือ
อืม
มันหาได้ครับ มันหาได้ แต่มันจะอยู่ข้างในนิดนึง แล้วแต่ลูกเล่น ประมาณนี้ครับ
คุณยิ้มด้วยสถานการณ์แบบนี้ที่เราบอกว่าเซ็ตไม่ดีต้องยอมรับก่อนว่าเซ็ตไม่ดีเวลาที่เราจะเลือกหุ้นน่ะหลายคนยังอยากเอาจริงๆโดยส่วนตัวพี่ก็เป็นก็คืออยากเลือกหุ้นที่มันลงมาเยอะๆเพื่อจะซื้อแล้วกลับขึ้นไปแต่ว่าถ้าเราใช้วิธีสแกนแบบนี้เราอาจจะต้องเลือกหุ้นที่มันบวกหรือเปล่าเพราะว่ามันจะได้ดูแข็งแกร่งกว่าตลาด
ครับ ได้ มันมีทั้งสองสไตล์ครับ แต่ว่าถ้าสไตล์ลบเนี่ย ผมย้ำว่าต้องใช้ bullish divergence เท่านั้น ไม่แนะนำให้เอามือไปช้อนรับไม่ใช่
อืม
อันนี้สไตล์หนึ่งสไตล์
<laughs> ค่ะ
รอให้ราคาเขาลงมา แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า อันเนี้ยก็ทำยอดขึ้นไปอย่างเงี้ย มีสไตล์
อ่า อ่า
divergence เราก็ตีไปตามที่เคยบรรยาย อันนี้ก็หนึ่งสไตล์ ถ้าจะ เป็นบวกก็ทำได้ ซึ่งผมชอบเป็นบวกมากกว่า นี่นะครับ นี่ เปอร์เซ็นต์ price up ใน 30 วัน เราก็ไปซอสเอา แบบนี้
อืม
ราคา 30 วันที่ผ่านมาเป็นบวกอยู่นะ ก็เข้าไปดู แบบนี้ อันนี้ 30 วันที่ผ่านมาBCH ยังไม่ไปไหน JMT เป็นยังไงดูสิ นี่เห็นไหมครับ
โอ้แต่พอดูแบบนี้ปุ๊บนะคะคุณผู้ชมพอเรามาเปิดกราฟดูอ่ะเราจะรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะว่าแบบพอกราฟที่มันพอหุ้นที่เราไปสแกนเจอแล้วมันเป็นราคาบวกอ่ะกราฟมันกลับดูสวยกว่านะ
ประมาณนี้ ใช่ครับ แล้วก็บางทีเอามาดูตัวเนี้ย เราก็จะเห็นว่า อ๋อ อันนี้มัน ถ้าโซนเนี้ยจะเป็น
อืม
rectangle นี่นะ rectangle ก็คือ อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ ก็คือ 30 วันเซ็ตร่วงแทบตาย แต่พวกนี้ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรไหนขอมาดูหน่อยสิ อันนี้แบบสะบัดหน่อย
อืม
อันนี้ยากหน่อย เราก็ค่อยๆค่อยๆหามาดู อันนี้เป็น rectangle จัดส่ง อะไรแบบนี้ครับ แบบเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยก็อาจจะสูงไปนิดนึง STA เนี่ย 19% นะครับ ใน 30 วันอย่างเงี้ยขึ้นมา ดังนั้นสาระสำคัญคือ ลูกเล่นแต่ละคนเยอะ แต่ผมย้ำอีกทีว่าถ้าใครจะเอาแนวหุ้นลงก็ต้องหาพวก divergence นะครับ จะ เสียวๆหน่อย เอาบวกดีกว่า
<laughs>
ครับ
ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งวิธีในการหาปลาด้วยตัวเองนะคะ
ครับ
คืออยากให้คุณผู้ชมกลับกัน
เดี๋ยวการบ้านแล้วก็เสร็จ ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมฟังมาแล้วเนี่ยที่สำคัญคือสุดท้ายแล้วต้องเอาไปย่อยข้อมูลเองให้ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีละกันในการที่จะไปเลือกหุ้นที่เราสนใจหรือไปเลือกหุ้นที่เราจะไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะคะ ฝากไว้ด้วยของสำหรับวิธีของคุณยิ้มนะคะ มาดูที่หุ้นการบ้านสำหรับ SCB เนี่ยตกใจสักขนาดนี้ยังไงดีคะ
ก็ถ้าเป็นเทรดสั้นมันเตือนตั้งแต่ตรงนี้แหละฮะ แล้วก็อันนี้ก็ไหลลงมาแล้วก็ทีนี้ถ้าจะรับ ถ้าเป็นสายเทคนิคอลก็ย้ำอีกทีนะครับว่า จะรับก็ต้องมีหลักการว่าอย่างน้อยก็ต้องรับด้วย bullish divergence นะครับ ถ้าไม่เกิด ในเชิงเทคนิคอลนะครับ ในเชิงเทคนิคอล trend following ก็ยังไม่เอา แต่ว่าสายอื่นที่เขาดู valuation อะไรเขาจะรับอันนั้นก็เป็นองค์ความรู้ของเขา แต่ว่าถ้าในมุมมองสาย trend following เนี่ย ถ้ามันยังไม่เกิด bullish divergence ก็ปล่อยราคา ไปก่อนจนกว่าจะเจอครับ เจอแล้วค่อยรับ ถ้าไม่เจอก็ยังไม่รับ แต่ถามว่าตรงนี้มันเป็นยังไงมันก็เนี่ยครับ มันก็หลุดเมฆมาแล้ว แล้วก็หลุดไอ้นี่ลงมา ประมาณนี้ครับ
วันนี้เรามาเจอกันในวันที่มันหลุดแล้ว แต่ถ้าเกิดจะเป็น action จริงๆ คุณยิ้ม ถ้าสมมติว่าใครที่มี SCB อยู่แล้วต้อง action หรือว่าตัดสินใจขายจริงๆ เขาต้องตัดสินใจนะวันไหน
ก็ตั้งแต่ช่วง แบ่งขายอะครับ แบ่งขาย
หลุดเส้นสีน้ำเงินหนึ่งรอบ
จริงๆแบ่งขายตั้งแต่ช่วงใช่ฮะ ใช่ฮะแล้วก็ไอ้นี่ก็ท่าไม่ดี
แล้วก็หลุดเมฆอีกหนึ่งรอบ
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เดี๋ยว
อันนี้ดูด้วย โมเมนตัมเลยนะคะ คุณผู้ชมดูด้วยสัญญาณทางเทคนิคคือ
ครับ
ต่อให้เราไม่รู้ข่าว แต่สัญญาณมันบอกว่าจริงๆแล้วนะวันนี้เราต้องไม่มีหุ้น SCB แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ ตามหลุดตามนี้ แต่ว่าถ้าใครมี ถ้าท่านถือด้วย เครื่องมืออื่น
ด้วยเหตุผลอื่น
อะไรก็ ใช่ ก็เป็นเหตุผลตามปัจเจก แต่ว่าถ้าทางเทคนิคอลเนี่ย มันเตือนมา อย่างนี้แล้วนะครับ ก็คือถ้าจะรับเนี่ยหา bullish divergence ให้ได้ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวมาเซตไหมครับ
นี่เป็นหนึ่ง <laughs> เซตเป็นไงคะ
อันเนี้ย มันหลุดลงมาครับ มันหลุดลงมาตรงเนี้ย แล้วก็ ผมเคยลากไว้ว่า
มันต้องหลุดขาดไหมคะคุณยิ้ม อันนี้ต้องเรียกว่ามันต้องรอให้มันหลุดขาดไหม
เนี่ยตรงเนี้ยครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ไอ้ตรงเนี้ย นี่ครับ 1506 ที่ มันรับ ตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือ ถ้าเราลากฟีโบครับ
จากโลไปหาย
มันดันไป <laughs> ดันเป็นแนวเดียวกัน
อืม
กับฟีโบด้วย ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนเราอยู่ใกล้ช้างเกินไป เรามัวแต่จุกจิกจุกจิกตรงนี้ แต่ว่าพอเราลาก กราฟวีค เชียงใหม่ก็มีข่าวช้างอ่ะเมื่อวานก็เลย เอามาเชื่อมกับหุ้นได้ ก็คือมีนักท่องเที่ยวเอาสุนัขเข้าปางช้างแล้วไปเห่าช้าง
อืม
ช้างน้อยวิ่ง ตกตลิ่ง ขาเจ็บ ทีนี้มาดูช้างของเรา
อืมอืม
นี่นะครับ เนี่ยครับ มัน ถ้าถอยไปมองภาพกว้างเราจะเห็นว่าอย่าหลุดนะครับ หลุดก็ เนี่ยครับ 1 2 ถ้าจะไปก็ไปนะครับ อย่ามาเด้ง ปอกแป๊ก ปอกแป๊ก ปอกแป๊กแล้วลง
อืม
มันเลยเป็นหน้าสิ่วหน้าขวานช่วงนี้ ถ้าเชิงมุมมองสายกราฟ
ค่ะ
ว่าไม่ค่อยมีใครถอยออกไป ไกล แต่ว่า
ไกล
อ๋อพอเห็นแล้วมันก็จะเห็นภาพนี้
อืม
มุมมองสายกราฟเฉยๆนะครับ ก็แล้วแต่ปัจเจก
ค่ะ นี่ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณยิมมากค่ะ
ขอบคุณคุณจอยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ